สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Show ในคลิปเปิดวันนี้ อี พี ของเราวันนี้ครับผมมาอีกแล้วเปิดครับเปิดอ่า G C P ศูนย์หก ครับเปิดสี่กองนะครับผมเอามาให้ดูก่อนอันนี้ยังที่ยังมาซีนให้ดูนะครับผมนะก็ G C P ศูนย์หก มันออกแล้วเนาะนะครับนะโดยในหน้ากล่องก็เป็นชีออนกับอันไมนะครับนะแล้วก็ข้างหลังเป็นสเปคดุกนะครับข้างในเนี้ยมันจะมีอธิบายอยู่ข้างขวาล่างอาจจะมองยากนิดนึงแต่พี่อ่านให้ฟังนะครับผมข้างในจะมีสุ่มอ่า Secret Rare ห้าแบบนะครับ จี อาร์ สองแบบ เอส พี สิบสองแบบ Triple แปดแบบ อาร์ อาร์ สิบสอง แบบนะครับแล้วก็ อาร์ เดียว ยี่สิบสอง แบบโดยมีแค่ Royal Paladin Shadow Paladin Nova Grappler Granblue Pale Moon K Elemental และ Neonetta นะครับนะก็จะอยู่ในนี้นะครับผมนะแต่ก็ตอนนี้เราจะทำการเปิดให้ดูนะครับทั้งหมดสี่บล็อกในคลิปนี้นะครับผมนะมาดูกันดีกว่าว่าข้างในจะได้อะไรมั่งหนึ่งกล่องเดี๋ยวก็ถามราคากันอีกนะครับพูดดักไว้ก่อนเลยนะครับแล้วแปดร้อยนะครับผมข้างในมียี่สิบสอง ซองกันสี่ใบโอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปดูกันเลย มาโอเคครับผมมาเดี๋ยวเปิดให้ดูกันนะครับว่าในบล็อกมีอะไรนี้แกะซีมาแล้วมาให้รุ่นน้องแกะไว้ให้แล้วก็กูไม่มีเล็บครับ ช่วยรบกวนกรุณาช่วยแกะให้กูนิดนึงนะครับกูไม่มีเล็บครับ โอ้โหนี่เราสาย damage box ปะเนี่ย ชอบทำลายข้าวของจริงเลยนะครับเอากุญแจไปครับ เอากุญแจไป อ่ะมี ขีดอยู่ นะครับแป๊บหนึ่งครับผมสักครู่เดียวนะครับตอนนี้เราทำการ damage box กูจะมีของใส่กลับบ้านไหมครับเนี่ย นะครับวันนี้เราอยู่นอกสถานที่อีกแล้วนะครับนะ โอเค นะครับโอ้โหมัน damage box ก็เกือบพังนะครับผมอ่ะในบล็อกนะครับผมแกะมาก็จะมี promo มาให้ครับซึ่งจะมีหมาสองตัวแล้วก็มีพ่อบ้านแมว foil มานาฟอยดอยาโซฟอยของรอยอนเพอร์เพิลฟอยแล้วก็อ่าอะไรวะแกนบู stand มันเป็นฟอยนั่นเองนะครับอันนี้ให้มาใครที่ซื้อบล็อกก็จะได้ไปนะครับผมเปิดมาได้เลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดก่อนอ่ะที่เหลือแกะรอไว้เลยก็ได้ครับแต่อย่าเพิ่งฉีกซองแค่นั้นเอง นี่ไงแกะ อ่ะ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางให้มัน หยิบง่ายนิดนึงซองแรกครับผมว่าเนโอเนต้าครับรอยอนพาลาดินแกรนบูแล้วก็โนวาแกปเลอร์ครับผมหมุนได้ด้วยนั่นเอง นะครับ นะซองที่สองครับผมปับ แกรนบูเนโอเนต้าอีกแล้วใบนี้ใส่ได้สิบหกใบครับหาไว้เยอะๆอ่าเพลมูนแล้วก็เนโอเนต้าครับจะไปบอกเขาทำไมมันใส่ได้สิบหกใบ อ่ะซองที่สามครับผม ชุบ เป็นแกรนบลูรอยอนพาลาดินรอยอนพาลาดินอีกแล้วแล้วก็รอยอนพาลาดินครับ นะ ซองต่อมาครับผม จะเป็นเพลมูนเพลมูนเนโอเนต้าแล้วก็อ่าโนวาแกปเลอร์ครับ ซองต่อมาครับผม โนวาแกปเลอร์โนวาแกปเลอร์เนโอเนต้าเป็น เอส พี ครับผมเป็น เอส พี รอยของรอยอนพาดินขอแยกไว้เนาะ นะครับชาโดนี่ยังไม่เห็นเลยนะครับเนโอเนต้าครับผมโนวาแกนบูนี่พูดปุ๊บมาปั๊บชาโดพาลาดินนั่นเองนะครับ ต่อมาครับผมซองต่อมาเนโอเนต้า อ่าเพลมูนเพลมูนอยู่ไหนวะเพลมูนอ่ะอยู่นี่อ่าแล้วก็ชาโดพาลาดินแล้วก็แกนบู มาซองต่อมาครับผม โนวาแกปเลอร์ครับชาโดพาลาดินเนโอเนต้าแล้วก็ชาโดพาลาดินสเปคดุกนะตัวนี้ อ่ะ ประมาณจะครึ่งบล็อกแล้วนะครับแกนบูครับผมผีอ้วนของเรานั่นเองนะครับโนโนวาแกปเลอร์เพลมูนอ่า เอส พี ครับผมเป็น เอส พี ของแกรนบู <coughs> ต่อมาครับผมต่อเลยเพลมูนโนวารอยอนแล้วก็แกนบู นะครับนี่ครึ่งบล็อกไปแล้วนะครับผ่านไปสิบซองแล้วนะครับเนโอเนต้าใช่ไหมวะวางผิดว่าเออถูกแล้วแกรนบูครับโนวาแล้วก็รอยอน ต่อมาครับผมเป็นแกรนบูแกรนบูเพลมูนแล้วก็ พี จี จี ของแกรนบูนั่นเองนะครับเพลมูนอยู่ไหนว่าอยู่นี่นะ พี จี กัน อ่ะ ต่อมาครับผมเป็น เพลมูน แกรนบูเพลมูนแล้วก็โนวา ต่อมาอีก เนโอเนต้าแกรนบูรอยอนครับเป็น พี จี ใหม่ติดชื่อแล้วก็แกรนบู ต่อมาใช่แต่ติดเว็บติดเว็บอ่า อ่า ชาโดครับรอยอนรอยอนแล้วก็ชาโดโอ้ยนี่มันซองพาลาดินนี่ว่ะใช่ป่ะ ซองพาลาดินต่อมาเป็นรอยอนครับผม อ่าโนวารอยอนแล้วก็แกรนบู จะหมดบล็อกแรกแล้วนะครับ เพลมูนจ้ารอยอนโนวาแล้วก็ เอส พี เป็นโนวาครับ เฮ้ เอส พี เห็นแล้วช้ำใจไปเนี่ย ต่อมาครับผมเป็นแกนบูแกนบูโนวาแล้วก็ชาโด นะ เอส พี ยังเหลืออีกใบหนึ่งมันรู้สึก เอส พี จะมีห้าใบต่อบล็อก แกรนบูครับผมโนวาโนวาอ่า เอส พี เป็นวอติเมอร์ครับ ซองสุดท้ายครับของชุดนี้นะครับบล็อกแรกของเราเป็นแกรนบูแกรนบูโนวาโนวาอ๋อนี่มาหุ่นยนต์พร้อมสายน้ำนะครับในบล็อกแรกเราจะเห็นได้ว่า ตัวโนวาเองก็ค่อนข้างเยอะนะครับแกนบูค่อนข้างเยอะจริงๆแบบของโนวาอ่าแบบของโนวากับแกนบูจะพอๆกันค่อนข้างเยอะพอกัน เอส พี ก็จะมีตามที่เห็นนะบล็อกแรกเสร็จแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวบล็อกสองต่อ นะครับผมก็จะมี promo มาให้ครับเราก็วางแยกเหมือนเดิมครับ เทออกมาก่อนอู้อู้ขยะตก นะครับ อันนี้มันดื้อครับมันไม่ค่อยออก เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะ โอเค นะ ต่อมาครับผมของแรกก่อนปุ๊บ แกะกันสดๆครับเป็นแกรนบูเพลมูนลอยอนแล้วก็ลอยอน อ่าเนโอครับเนโนวาเพลมูนชาโดอันนี้กระจายหน่อยนินซองนี้ดีหน่อย กระจายความเสี่ยง รอยอนครับรอยอนครับโนวาแล้วก็โนวาอันนี้ไม่กระจายเลยเล่นได้อยู่สองแค่ อ่าต่อมาครับผมเป็นเนโอชาโด เราจะได้พวกโจยงจีอาร์อะไรเขาไหมเนี่ยเพลมูนแล้วก็ เอส พี ครับเป็นของแกรนบู โอ้ ต่อมาครับผมเป็นแกรนบูโนวาเพลมูนแกรนบูครับ ต่อมาครับผมเป็นเนโอเพลมูนเนโอเนโอโหมาทั้งต้นเลย ไหน ต่อมาครับผมก็จะเป็นเนโอเพลมูนเพลมูนแล้วก็ เอส พี เป็นของรอยอนครับสุไลมาน ต่อมาครับผมเป็น รอยอนเนโอเนโอแล้วก็ ชาโด ต่อมาจะเป็นโนวาครับผมแกรนบูรอยอนแกรนบูนี่ลงทะเลไปเลย นะครับ ต่อมาเป็นเพลมูนครับแกนบูแกนบูโนวาโนวาไว้ไหนวะโนวาอยู่นี่เออ ต่อมาเป็นโนวาแล้วครับเป็นแกรนบูโนวาแล้วก็นี่ครับผม เอส ซี อาร์ ครับผมโนวาแกปเลอร์นั่นเองนะครับนะมาแล้วนะครับมาให้ยนโฉมกันแล้ว นะ ต่อมาครับผมจะเป็นแกรนบูโนวาโนวาแล้วก็โนวา มันมาเป็นหุ่นมันมาเป็นหุ่นยนต์เลยที่ไหน ต่อมาครับชาโดครับผมโนวาแกรนบูโนโนวาโนวาเดี๋ยวโนวา บล็อกสองนี่ใกล้หมดแล้วนะครับมีเพลมูนครับผมโนวาโนวาแล้วก็ เอส พี ครับเป็นสเปกทัลดุกครับผม ต่อไปต่อไปยาวไปยาวไปครับผม แกนบูรอยอนเนโอแกนบูครับ ต่อไปนะครับรอยอนครับผมแกนบูรอยอน เอส พี เป็นโนวาครับวิกเตอร์ ต่อมาครับผมเป็นโนวาชาโด แล้วก็เป็นเนโอแล้วก็เป็นแกรนบู อ่ะต่อต่อกันครับผม รอยอนครับผมแกรนบูแกรนบูอยู่ไหนวะแกรนบูเอาอยู่นี่เออลืมหมดแล้วเนี่ย ชาโดแล้วก็เนโอ อ่ะ ต่อมาเป็นโนวาครับผม อ่า รอยอนเพลมูนแล้วก็ เอส พี เป็นของเนโอเนต้านะครับซองสุดท้ายครับของบล็อกที่สองนะครับ ก็จะเป็นเนโอเนต้าโนวารอยอนแล้วก็ชาโดนั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่า แกนบูนี่ก็ยังเยอะอยู่นะนะครับแต่โนวาเยอะกว่านะ <laughs> นะครับผมนะโอเคทางซ้ายของจออาจจะดูรกๆสักนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ากองขยะครับ อ่ะ promo ครับเอาออกมา อ่ะวางวางเข้าไปเลย ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะขยับมาทางขวานิดนึงนะครับผมขยับกล้องเรามาทางขวานิดนึงแล้วกันอ่าดูดีแล้ว กลางจอหน่อย ซองแรกครับผมของบล็อกที่สาม Pale Moon ครับ Pale Moon Pale Moon แม่งมาทางพระจันทร์เลยเจ็ดเจ็ด แล้วสุดท้ายเป็นแกรนบูอ่ะต่อมาโนวาลอยอนเนโอชาไอชาโดชาโด ลิ้นพันกันหมดแล้ว ต่อมาครับผมเป็นโนวาลอยอนเนโอแล้วก็สุไลมานมึงออกทุกบล็อกเลยนะครับ เอส พี มาทุกบล็อกเลย นะฮะเนโอเนต้าครับผมโนวาชาโดแล้วก็เนโอครับ บล็อกนี้เราจะได้อะไรอีกไหมเนโอเนต้า แล้วก็แกรนบูแล้วก็ชาโด ลุยต่อครับผม แกรนบูแกรนบู แล้วก็ เอส พี เป็นของโนวาอันนี้เป็นเพลมูน โนวาครับอันนี้เป็นเพลมูนเอโอแล้วก็แกรนบู แกรนบูครับผมรอยอนรอยอนแกรนบูเออแม่งลงทะเลอัศวินอยู่สองอย่างเนี่ย แฟนตาซีจริงเลยรอยอนครับโนวารอยอนแล้วก็นี่ครับผม จี อาร์ มาด้วยนะครับอ่า อาชานะครับนึกชื่ออยู่ที่หันวันนี้ไม่ใช่อ่าชื่ออะไรวะ อ่ะซองต่อมาครับผมแกรนบูครับเนโอเพลมูนแล้วก็เนโอ ซองต่อไปซองต่อไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยจัดทีเดียวเนโอรอยอนโนวาแล้วก็รอยอน เพลมูนครับโนวา เพลมูน แกรนบู แกรนบูครับโนวาโนวาแล้วก็ เอส พี ครับเป็น พี จี ของบูมใช่ไหม ตัวต่อมาครับผมเป็นเนโออันนี้อะไรวะ โนวาเออรอยอนครับแกนบู จะหมดแล้วนะครับสำหรับบล็อกที่สามของเรา แกนบูครับผมชาโด แล้วก็ข้างหลังเป็นชาโดเนโอนั่นเอง ต่อครับ เพลมูนรอยอน อ่าโนวาแล้วก็ เอส พี ครับเป็นของ เบฟเบฟเออ <laughs> นึกอยู่เช้าไปเช้าไปนะ รอยอนครับรอยไอชาโดรอยอนรอยอน
ซองพาราดิน
ซองพาราดินซองพาราดิน ลุนเจครับแกลนบูแกลนบูโนวาโนวาอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยรู้สึกจะมีเหมือนทุกบล็อกเลยเนาะที่เราเป็นอย่างเงี้ย ต่อมาครับผมเป็นแกลนบู โนวาเพลมูนแล้วก็ เอส พี เป็นวอทิมวอทิมเมอร์ครับซองสุดท้ายครับผมของบล็อกที่ สามนะครับก็จะเป็น เนโอครับผมรอยอนแล้วก็แกรนบูพีจีแกรนบูแล้วก็โนวานั่นเองนะครับโอเคบล็อกที่หนึ่งสองสามหมดไปแล้วบล็อกสุดท้ายครับผมในการเปิดในวันนี้ของเรานะครับอย่างที่บอกไปซ้ายจอจะลกๆนิดนึง นะจ๊ะ ยังได้อยู่ครับกับ promo นะครับใครซื้อสี่บล็อกนี่ก็จะได้เป็นอย่างละสี่ใบไปเลย นะโอเค บล็อกสุดท้ายครับผมนะมาดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไรบ้าง เนโอครับ โนวาลอยอนแล้วก็ แกรนบู เพลมูนครับผมโนวาเพลมูนโนวา คอนหุ่นยนต์ อืมเข้าใจได้ เพลมูนลอยอนโนวาแล้วก็อ่าพีจีเพลมูน พีจีมาเกียป่ะเขาเรียกพีจีมาเกียใช่ไหม เพลอ่าไม่ใช่แกนบูโนวาแล้วก็เป็นโนวาแล้วก็เป็น เอส พี ของ แกนบู ต่อมาครับผมเป็นเนโอครับลอยอนแล้วก็ อ่าโนวาเป็นลอยอน สองต่อมา แกนบู แกนบู อ่าเทลมูนแล้วก็อันนี้ เอส พี ซองนี้อะไรของมันมันบล็อกนี้อะไรของมันวะเนี่ย แต่เขาบอกเว้ยถ้ามันบล็อกไม่ดีต้องมีของดีอยู่ในบล็อกเว้ย เฮ้ยตากานี้ต้องลองโนวาลอยอนเนโอแล้วก็แกรนบูอ่า มันอาจจะมีของดีก็ได้เว้ย
แต่คือทั้งบล็อกก็ได้
เนโอ ลอยอน แกนบูโนวาไอ้นี่กระจายหน่อยกระจายหน่อยนี่ดี บางคนอาจจะไม่ชอบกระจายกระจายเลยนะแบบเฮ้ย
ชอบมังกรไป
เอออยากได้ clan เดียวกัน แกนบูเนโอเพลมูนเนโอ สิบหกใบเอาไปใส่ อยากได้เหมือนกันเปิดมาทั้งซองมีแต่ใบนี้เลยแกนบูลอยอนลอยอนแกนบู มาแล้วครับผมลอยอนครับผม โนวาลอยอนแล้วก็มาอีกแล้วครับผมเลโอเนต้านะครับโอ้มาอีกแล้วเห็นมาบอกแล้วเราต้องแบบลบคำเกลือลบคำเกลือมันอาจจะเห็นไม่ดีเยอะนะแต่มีของดีมั่ง
ตอนนี้จะหมดไปแล้ว
เนโอนะครับผมโนวา แกรนบูแล้วก็ชาโดว์แกรนบู อ่าประมาณอีกครึ่งไม่ถึงครึ่งบล็อกแล้วจะหมดแล้ว แกนบูครับผมโนวาเพลมูนแล้วก็ เอส พี สเปกดุกครับ สุดท้ายท้ายสุดครับผมเนโอโนวา ชาโดแล้วก็เนโอยังไม่สุดสิเหลือประมาณห้าหกซองใกล้แล้ว โนวาครับผมชาโดเนโอแล้วก็ชาโด อีกประมาณห้าซองมั้ง เพลมูนครับโนวาเพลมูนแกนบู ประมาณสี่ซองครับสุดท้ายครับผม แกนบูแกนบูโนวา เอามามามาอีกแล้ว
แค่แค่นั้นเอง
ทั้งบล็อกมีอยู่แค่นี้จริงๆโนวาครับผมเพลมูน เนโอแล้วก็แกนบู อีกสองซองสุดท้ายครับ ก็จะเป็น Shadow Lion Lion จะ ซองพาลาดินมาอีกแล้ว ซองสุดท้ายของเราจริงๆแล้วผมในคลิปวันนี้นะครับนะก็จะมีแกนบูชาโดเนโอและก็ชาโดพาลาดินครับผมโอเคก็หมดแล้วครับประมาณสี่บล็อกนะครับก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยโอ้โหเราอาจจะไม่ได้วิเคราะห์บล็อกอะไรให้ดูนะแต่จะเห็นได้ว่า แกนอ่าแกนบูกับโนวานี่พอๆกันเลยเนาะนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะไล่ๆกันนะครับแต่ชาโดจะเห็นนิดน้อยที่สุดนะครับแล้วก็โชคดีได้ เอส ซี อาร์ ใบหนึ่งแล้วก็ จี ไอ สองใบแค่นั้นเองนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะยังไงก็เดี๋ยวรอดู deck profile อะไรก็ว่ากันไปครับรอหน่อยนะครับไม่ต้องเร่งครับผมทำไม่ทันนะครับผมนะก็ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามนะครับนะชอบกดไลค์ตามกด Subscribe ผมฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิปอย่างนี้ดูอีกแน่นอนครับผมวันนี้ไปผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ